เออเออเดี๋ยวล่อ เดี๋ยวล่อ
อืม ลมพัดเย็นมาก บางทีก็พัดแรงเกินนะพี่ชายนะ ไปนะ อีกอีกโอเค
ป้องเลย
เดี๋ยวผมเผาทิ้งนะ ว้า
ทะลุเลยนะเนี่ย
โอ้ยแน่ละ ดึงออกไม่ได้แล้วลูกพี่ ผมมาเนี่ยก็มาลาโชว์ พี่
ขยับกันแล้วเหรอ
ขยำพี่ ขยำเข้ากับเนื้อ แล้วก็เอาอยู่แกงใส่บ้องไหม
เทแล้ววะ
วันเราจะดีๆจากทอร์ต้า
ปูโตะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะรอบเดี๋ยวพอหรือเปล่า
น่าจะไม่พอนะ
ไม่เกาะมันด้วย อืม อืม โอ้ยได้เยอะแล้วเว้ย ว้าว สวยๆเลย
ซ่อมซ่อมอยู่
และแล้วนะครับเราทำที่พักนะฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ได้เผาปะหรือต้ม
ต้มอันนี้ต้ม
อ๋อต้ม
น้ำพริกเต้
นี่เลยครับพี่ๆเมนูวันนี้เนี่ยเป็นเมนูของเต้ที่ทำเองมากับมือครับ ผัดนี้ก็คือผัดหน่อไม้ที่ไปหามาจากตามธรรมชาตินะครับผม
ใช่หน่อไม้ใส่เออ
พริกแกง
ไม่ใช่น้ำพริกเผาเต้โคป่า
อืมแล้วก็มีลูกชิ้นด้วยนะครับแล้วก็ดอกกระทือป่านะครับเนี่ย มีทั้งต้มมีทั้งแบบดิบๆเลยนะครับ
นี่มา จ้าเรามา
ดูป่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดี พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับพบกับผมน้องเชนจากช่องรายการลองดูโอเคพี่ๆที่กำลังรับชมคลิปของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนให้กับพี่ๆตลอดเวลานะครับผมก็ในวันนี้ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับผมมากับพี่ชาสุดหล่อของเรานะครับ
ครับสวัสดีครับปาเนื้อฟัดดอยพีพีเอฟซีด้วยนะครับ
ครับผมจากช่องเกลี่ยงบนเขานะครับนะเดี๋ยวผมท้ายคลิปผมจะทิ้งช่องทางไว้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ ก็ฝากติดตามเตี้ยคนป่าด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยสุดหล่อของเรานะครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมในช่องลองดูโอเคนะครับผม
ผมก็เหมือน
ครับ <laughs> ครับในวันนี้เราจะมาทำอะไรนะพี่
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ก็ต่อเติมส่วนต่างๆในส่วนที่เหลือเท่าที่เราจะทำได้ในวันนี้นะครับ
เว้ย
เจ้าของก็คือ
เพื่อนชาของเรานะครับได้ได้ทำเอาไว้ วันนี้ก็พาพวกเรามานะครับ
ใช่ครับผม
ช่วยช่วยต่อเติมในส่วนที่เหลือนะครับ
ครับผมเดี๋ยวพี่ชาพาไปดูหน่อยว่าส่วนไหนที่ทำแล้วมั่งพี่ชา
โอ้เหลือเยอะเลย
เหลือเยอะเลยเหรอ
ครับผม
ขึ้นบันไดโชว์ก่อนตอนแรก
อ่า
บันไดเนี่ยบันได
บันได
ดูบันได
ยังไม่ได้มาตรฐานนะครับผม
บันไดเนี่ยไม่กล้าขึ้นนะ
ครับผมก็พื้นข้างบนเรียบร้อยนะครับโครงหลังคาเรียบร้อยนะฮะระเบียงลงมาเนี่ยเราจะใช้เป็น
นอนได้
ทำกับข้าวด้านนี้ใช่ไหม หรือข้างบน
ทางข้างบนวัน
อ๋อจะทำกับข้าวข้างบนนะฮะตรงนี้เอาไว้นั่งเล่นนะครับผมก็เราอยู่กันที่ยอดเขาสูงเลยนะครับผม
ดีไหม
นะในวันนี้เนี่ยพี่ชาจะให้ แบ่งหน้าที่ยังไงครับพี่ชาแบ่งเลยครับ
ก็ไปตัดไม้ผมกับพี่แต้ไปตัดไม้นะ
อาจจะทำระเบียงข้างบนใช่ไหม
ผมไม่ไปไม่ไปเหรอ
พี่ชาจะทำตรงไหน
ฮะ ทำข้างล่างก่อนนะเอาไม้คันก่อน
อ๋อโอเคครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันดีกว่านะครับก็มาดูกันว่าหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยผลงานของเราจะสวยขนาดไหนนะครับผม ไปนะ อีกอีกโอเค
ถ้าก็จัดได้แน่อันนี้ไม่ห้ามเมียไม่ได้หรอก
โอ้ไม่เคยพลาด
จะบาดหรือพี่แตะ
ของจริงนะของแท้นะ
ของแท้ อ่า
อืม
นี่คุณธรรมดาที่ไหนล่ะ
ไม้นี่คือไม้ที่ลมพัดมา
มีร่องนะ
เดี๋ยวผมเผาทิ้งนะ ว้า
ทะลุเลยนะเนี่ย
คือ ดันดันผมมา
ดันก้นเหรอ
จะตก โอเค โอ้โห
สบายเลยนะ
ทีนี้ก็
อะไรนะ เออ
โอเค เลยไม้แค่นี้จะร้องไห้ละจบแล้ว
หมูป่ามีภัยทุกที่
จะต้องกลับไปฟ้องแม่แล้ว
มี
พี่ตัดใจได้แล้ว
จะไม่ได้สักที
แน่ๆเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แน่ละ ดึงออกไม่ได้แล้วลูกพี่
อืม
ผมมาเนี่ยก็มาลาโชว์
เป็นไงหายัง
โอ้ยพริกแกง นี่ครับทุกคน
มาพี่
อ๋อ
แกงเดี๋ยวเราจะขยำนะ
ขยับกันแล้วเหรอ
เราจะขยำพี่ ขยำเข้ากับเนื้อ แล้วก็เอาพริกแกงใส่บ้อง
เทแล้ววะ
โอเคครับผม
ไม้ไผ่
พอไปเรือ
อ่านะลูก โอเคโอเคลาแปะช่วยเขาลูกพี่ ลาแปะช่วยลิ
วันวันเราจะดีๆจากทอดต้า
เอาอีกเอาอีกหน่อยพี่
ทั้งตัวแล้วเหรอ
ปูโตะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะรอบเดี๋ยวพอหรือเปล่า
น่าจะไม่พอนะจ๊ะ น่าจะบางไปนะจ๊ะ
โอเค
ไอ้ล้อมนี่จ้ะ
อีกรอบหนึ่งพอดี
นอนนี่ก็คือ
ครับผม
ที่เจอไปบนมัน
ว้าว ว้าว โอ้ สวย สวยเลยกรอบๆอย่างเงี้ย โอ้ ไม่กรอบด้วย อืม อืม โอ้ยได้เยอะแล้วเว้ย ว้าว สวยๆเลย อืม เว้ยมีหลายต้นเลยเว้ย สวยสวยสวย นี่ก็จะค่ะ
ซ่อมซ่อมกูจะซ่อมมึงเนี่ย
นี่มันซื้อครบมืดแล้วหรอวะ
เออไหนกินนี่เลยมั้
นี่มันก็จะป้อ
และแล้วนะครับเราก็ทำที่พักนะฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือเพียง อย่างสุดท้ายก็คือหลังคานะครับเราไม่ได้มาต่อเติมหลังคาเลยนะครับเพราะว่าวัสดุไม่มีนะครับสิ่งที่เราจะต้องใช้น่าจะเป็นพวกใบจักหรือใบกระเพาะหรือว่าหญ้าคาแบบนี้เนี่ยเอามาต่อเติมหลังคาน่าจะโอเคเลยทีเดียวนะพี่นะแต่ว่าเรายังไม่มีเราก็เลยยังไม่ได้มาทำนะครับก็รอเป็นอนาคตละกันว่าจะมาทำต่อหรือเปล่านะครับผม มาดูกันว่าบริเวณรอบๆนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่เลยครับผมก็พี่ชานะครับวันนี้เนี่ยได้เชิญชวนให้มาช่วยงานนะครับผมแล้วก็กับคุณกับข้าวของเราเนี่ย เสร็จส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็จะเหลือแค่ กับข้าวอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวเปล่านะครับผมเต้ยังหุงข้าวไม่เสร็จนะครับผมนี่เลยมุมที่ว่าเราเนี่ยจะผูกเปลนอนก็จะมีหลายที่หน่อยนะครับผมด้านนี้ก็จะสามารถนั่งดื่มกาแฟในยามเช้าได้นะครับผมหรือจะผูกเปลก็ได้นะครับผมแต่เราเลือกสองอย่างเลยทำพร้อมกันเลย ทั้งผูกเปลแล้วก็ทั้งนั่งด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็มุมทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมที่แบบมองไปสุดหูสุดลูกตาก็จะเห็นแต่ต้นไม้นะครับนะก็ผ่านลอดต้นไม้ใบไม้ไปเนี่ยก็จะเห็นหุบเขาไกลๆนู่นเลยนะพี่นะนี่เราก็ได้ก่อกองไฟที่เตาของเรานะครับก็ตอนนี้ กำลังดีเลยที่ว่าเรา ทั้งสี่คนเนี่ยจะมาทานข้าวกันในช่วงเย็นนี้นะครับผมใช่ไหมพี่ชา
ครับผม
ก็พี่ชาเนี่ยขยันมากๆเลยนะครับผมยังมีสถานที่ที่ว่าพี่ๆยังไม่ชมเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะ พาพี่ๆไปชมกันนะครับผมวันนี้เนี่ย เอ่อเราก็ระแวงอยู่นะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่าแต่ถ้าตกเนี่ย ผ้าชีทของเราไม่น่าจะรอดนะ
อืม
รอดไหมพี่หนุ่ม
รอด
รอดเหรอ
คิดว่ารอดนะ
คิดว่ารอดถ้าไม่รอดก็ยังมีอีกผืนหนึ่งนะฮะของเต้นะครับผม อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็จะไม่หิวไปกว่านี้เรามาทานข้าวกันดีกว่านะครับผม
ถ้ากูผอมกว่านี้หน่อยนะกูขึ้นต้นไม้ท็อปซี
อืม
เมื่อกี้ใครทอดซี่ว่าตะโคนตรงมะม่วงสนามบอลห้วยในท็อปไอ้ที่เยซูเจ้าอาจารย์
พอดีใช่ไหม
อืม
เออคิดว่า
ป่านะครับ
ใช่
อันนี้ได้เผาปะหรือต้ม
ต้ม
อันนี้ต้ม
อ๋อต้ม
น้ำพริกเต้น้ำพริกเผาเต้คนป่านี้ทำได้ทุกเมนูครับ
ครับผม
ทำต้มยำก็ได้
และในตอนนี้นะครับเราก็ กำลังจะทานข้าวนะครับผมนี่เลยครับพี่ๆเมนูวันนี้เนี่ยเป็นเมนูของเต้ที่ทำเองมากับมือครับ ผัดนี้ก็คือผัดหน่อไม้ที่ไปหามาจากตามธรรมชาตินะครับผม
ใช่หน่อไม้ใส่เออ
พริกแกง
ไม่ใช่น้ำพริกเผาเต้โคป่า
อืมแล้วก็มีลูกชิ้นด้วยนะครับแล้วก็ดอกกระทือป่านะครับเนี่ย มีทั้งต้มมีทั้งแบบดิบๆเลยนะครับ อันนี้ปลาเวียนนะครับผม แกงนี้อร่อยที่สุดละแกงหมูนะครับนะ
ปลาเวียนหัว
ไปจนเหือ <laughs> อืมวันนี้กินข้าวกันหลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยมากๆเลยนะครับผมเนาะ
นานๆจะได้เจอที
ใช่นานๆจะได้เจอกันทีนะเราก็ต้องกิน
อืม
นี่แกงนี้ผมชอบมากเลยเดี๋ยวลอง
เพราะว่าพี่ชาวไม่ค่อยว่างครับผม
ทำไมพี่ชายไปไหนอ่ะ
เมาหลับ
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
อืม
อืม เนี่ยเต็มแล้ว
อืม อร่อย เต้เนี่ย ทำกับข้าวอร่อยที่สุดแล้ว ผมชอบกินมากเลย
ก็รู้ไหมมันก็เป็นเขาเคย
อืม
แปลกๆว่ะ
นี่มัน จ้าเรามา
ดูตีป่ะ
นะครับ
ลงไปไป อ้าวเคยขับเลยมั้ง ไม่ใช่
มา มันมาหลุดวะ
ตลอดเลยพี่
ไปไหนพี่จ่า
มีคนรอดตัว
ไปไหนครับลูกพี่ใจเย็นสิ
ไปนี่ไปนี่
ใจเย็น
เดี๋ยวที่นอน
อืม
เดี๋ยว
ลากินกาแฟเปล่า
เออเออเดี๋ยวล่อ เดี๋ยวล่อ
ลมพัดเย็นมาก บางทีก็พัดแรงเกินนะพี่ชายนะ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะฮะก็เช้าวันนี้เราก็ตื่นมาก่อไฟนะครับผมแล้วก็ <coughs> ต้มน้ำร้อนดื่มกาแฟกันนะครับในยามเช้านี้บรรยากาศในยามเช้านี้ค่อนข้างที่จะเย็นพอสมควรฮะเพราะว่าลมเนี่ย พัดมาตลอดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆได้ชมภาพบรรยากาศรอบๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่เลย ก็ดูว่าผ้าชีทของเราเนี่ยลมพัดระเนระนาดไปหมดเลยนะครับขนาดเรายึดกับ เอ่อ เสาต้นไม้เลยนะพี่ๆนะ นี่พี่ชาบรรยากาศเย็นไหมเช้านี้
สบายครับ
ก็ค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย
ครับ เออเสร็จแล้ว
เอ่อภูมิใจไหม
ภูมิใจ
ภูมิใจมากเลยนะครับนะ ตรงนู้นก็พี่หนุ่มก็ เพิ่งดื่มกาแฟเสร็จนะฮะในยามเช้านี้นะฮะ ป่าที่นี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นป่าเต็งรังนะครับผมนี่เลย ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ต้นไผ่เนี่ยจะขึ้นเป็นฝั่งนู้นนะครับผม อ่ะโอเคครับพี่ๆครับในยามเช้านี้เนี่ย เราทั้งสี่คนก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับฝากพี่ๆเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงบนเขานะครับผมแล้วก็เต้คนป่า
ได้ครับ
อ่าแล้วก็พี่หนุ่มเกษตรกร
ครับผม
อ้าวไม่ใช่เหรอ
คนป่านี้ย้อน
ครับผมโอเค
ครับ
ก็เดี๋ยวเราขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนให้กับพี่ๆในคลิปใหม่ๆนะครับผมไว้เจอกันใน อี พี หน้าบ๊ายบายครับ
ครับ จุ๊บจุ๊บ
ได้ดับเบิลอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปวีวี
ที่ไม่อยากเลยคือเขามาเลือดด้วยกินอยู่แล้วก็
เป็น
โอ้ยกินกาแฟได้เช้าเลยเหรอ
มีอ๋อ
ต้องหากินแล้ว
กินเสร็จแล้ว
ฮะ
ต้องหากินเสร็จแล้ว
ช้า
ครับ
กินกาแฟยามเช้าเหรอ
ครับผม
โอเค เรากินกาแฟกันดีกว่านะ
แล้วกินกาแฟตอนเช้าถ้าไม่กินกาแฟใช้งูเงี้ยเดี๋ยวนะหมอหน้าใครมันติดเลยเนี่ยงูเงี้ย
มีแต่เช้า
เนี่ย มันอร่อย
เออมันเอาเลยที่ ทั้งมาเยอะ